เนี่ยเพิ่นว่าภาษาไหน
โดเฟียนดาวดิบโลสมัย
จ้ะขออนุญาตบาดคำจ้าสะ
กายรคนไทยเอมโรซันเดโกไทยแลนด์ บันเดอร์เอ็งโกสปปลาวเวียงจันทน์ นครหลวงเวียงจันทน์อามก็ไปมาแล้ว ภูเขาควายอามก็ไปมาแล้ว
โอ
ไปก้ราบไหว้องค์ปู่องค์ย่า
ไปมาแล้ว
ป้ายอ่ะเสียทีอย่างเดียวคือไม่ให้ไปขึ้นกำแพง
เป็นยังไงพี่
ปู่ไม่ให้ไปขึ้นกำแพง
มันก็ยังนั่งเลยค่ะ
วัดพระแก้วอำก็ไปมาแล้ว วัดศรีเมือง แล้วก็วัดป่าลาดอินแปง เพราะว่าบ้านข้าเนี่ยมันมีประวัติไง
ว่าทีนี้
มีหลวงปู่ดอนอินทสาโรนะถ้าไปบิณฑบาตอยู่นครหลวงเวียงจันทน์
บ่ปูอยู่ไสคะ
อยู่ปากคาด
โอ้
เฟมโอลซานวิวอันเตยกอมาเท
บ่ไกลบ่ไกลค่ะ
เจ้าเคยไปอยู่มั้ย
โก
ค่ะ
ปากคาด
อืม
ดำพูนอันเดโรซานเดโกอัมบึงการ
อืม
ดำเดโรซานเดโก อีนางน้อยอยู่นครหลวงเวียงจันทน์
อืม
ความเดี๋ยวเสี้ยนเนี่ย เลือนโดนกันหนึ่งก็ตึ้มแล้วล่ะ อีน้อยเอ้ยมึงมากันนะให้มึงไปไหว้เจดีย์ คันมึงมานี่มึงบ่ไปไหว้เจดีย์ฮันแปลว่ามึงมาบ่ฮอด
คุณน้อยบ่ฮู้จัก
มันมีดอกไม้กำหนึ่งอีน้อย มันมีดอกไม้กำเดียว มึงก็ไปบูชาฮั่น แล้วมึงก็บูชาแล้วก็มึงก็ไปไหว้
กำได้กำนี้บ่
บิวรู้สึกกามาเอาเราเดินไปอยู่หน้าโบสถ์นะมันอยู่ข้างซ้ายมือ เจดีย์ก็หักไปแล้ว บันเทยอซอมเบล ปีครูโทน เศรษฐาซอมเบลลานตะวันแค่นี้ อามก็ไปไหว้มาแล้วเจ้าชายเศรษฐาอยู่หน้าพระธาตุหลวงน่ะ
โอ้แม่นละแม่นละเจ้าชายสิทธาโอ้หั่นเหรอ
นั่งผงาดอยู่ตรงนั้นบ้านที่โซโอโคเลเซน
อืม
แม่สิถึกเบอร์อยู่บ่
บ้านเสนอมันโกนว่า
แม่สิถึกเบอร์ฟังคุณบ่
อีน้อยมันเป็นคนจนได้หั่น
จังว่า
เออโปรดโปรดโปรด
แม่ถึกเบอร์วะ
อีน้อยเนี่ยมันเป็นคนทุกข์ได้หั่นคนรวย
โปรดภายในปู อ่ะ อืม
บ่แม่สิถึกเบอร์
คันมันบ่รวยมันบ่มี
ขอ
ถึกเบอร์
อัดหลาย
มื้อนี้
ถึก
มันบ่
มีเหล้าเด้อเลขเหล้ามื้อนี้
เบอร์งวดนี้
วันนี้มันว่า
โอ้
เออมื้อ
แม่น
สาธุ
อื่นมื้ออื่น
เพราะเราก็สมอก็ได้แค่
หวยลางได้หันมืออื่นอีน้อยให้มึงถือ
มื้ออื่น มื้ออื่นมื้ออื่น
เพราะเราก็สมอก็ได้แค่สมอก็ได้แค่นั้นก็สมอ
มันได้สวนวาน คนที่บวงสรวงปู่พญานาคจุดบั้งไฟตัวจริงเสียงจริงเลยวันนี้มาสองครั้งแล้วนะเนี่ย
อืม
ปู่อำอมรินทร์นาคานาคราชนักปราชญ์เมืองบาดาล เป็นทหารเอกของเจ้าปู่ศรีสุโธ
คุณน้อยก็บ่ได้มาจะเทื่อมาเทื่อซื้อข้าวจี้มาทำบุญน้ำเพิ่นร้อยหนึ่ง
เจ้าที่ตื่นหวย
อันเฮ็ดทำใดมันก็ได้ดอกอีน้อยบุญนั่นน่ะเฮ็ดน้อยไปหาหลายมันแม่นว่าบ่จำเป็นที่มาเป็นแสนเป็นล้านดอก
อืม
บ่แม่สาธุ โชคให้มาให้ได้มาอีกให้ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลน้ำเพิ่นอีกด้วยสาธุ
มา
มาถามหาเด้อ ได้ตัวใดแม่มีตัวใดในใจ
ตัวนี้ใดในใจมื้ออื่นเล
ยังบ่ทันได้นึก
ขเหล้ามื้ออื่นมีตัวใดมักในใจ
ผู้น้อยก็สิเอาเลขนางนี่แหละผู้น้อย
นาคนี่มีตัวใดแน่คะเลขนาค
มันมี 0545ก็บ่แม่น10 50 90
โอ้15
เออสัมบารถ
อืม
อันเบลลอนดาอยู่ที่อาสมนะ15 15 092แกมโรโซนอันเบลโอไอโฟน
อืม 15092เอาฟังกันเด้อพี่น้อง
ไอโฟนของคนบอกเลย
อืม
ขององค์เสาของอันนี้ผู้อันนี้ของปู่คนนี้นะเป็นสายเทศฐานนะคะที่บดีศรีสุนันโท
อืม
สองคนนี้เป็นทหารเอก อันนี้ก็เพชรมณีเพชรมณีศรีขัตนาคนะคะอันนี้โอเลเฟส
ค่ะขอเป็นบุญบารมี
ความบริชม เพื่อนเห็นบักจอนนี่จอนนี่แอนโทนี่มันเข้ากองสลากอยู่อี
อืม
คำเพลงแก้มแดง มันมาให้ตลอดเนี่ยนี่คนนี้เป็นคนที่โชคดีนะมางวดแล้วนี่นะไปจุดธูปที่องค์พระธาตุนั่นนะ
อืม เอา ค่ะ อืม
764 และปู่ก็เขียนไว้ที่กระดานที่อาสมนะมันมี41กับ46ตึมเลย
อืม อืม
เลขลาวนี่
ทั้งบนทั้งล่าง
สาธุตึมเลยบนล่างเลยเนาะปู่เนาะ
มันออกตลอดเลขลาวมันออกมันเลขออกเลขอันที่
บนล่างเลย
ค่ะ
ว่า
อันนี้ว่าใครจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเพราะว่าล่างปู่ซื้อไม่ได้ไง
เลขเวียดเนาะ
จ้าโอ้
เขาให้กินเราก็ได้กินเขาไม่ได้กินเราก็กินเหมือนเดิมนั่นแหละไม่
เอาขอลาเด้อ กลั
<laughs>
เป็นไร
บก่อนเพราะว่าเพิ่นสิพากลับแล้ว
แม่ซื้อหยังจ้า
แม่ซื้อแม่ผู้วง
ให้โชคดีเด้อ
แม่ภู
นะโชคดีเด้ออีน้อยเด้อ
เจ้า
เอาเบอร์แล้วไว้ไหม
ให้ห้างให้รวยเด้ออีน้อยเด้อ
เขาสิฮู้เบอร์เพิ่นบ่
เมื่อหน้ามือดีมือดีสิไปเฮ็ดพา
ขอเบอร์เพื่อนเนี่ย ขอเบอร์
เบอร์วะเอาจดเอาท่านไหม
สปอร์ตไป
จดจดจด
จดเบอร์เพื่อนเนี่ย
เออ
น่างวดก่อนน่ะ764ไปจุดที่เจดีย์น่ะ
อ๋อ
เอาเบอร์
ค่ะ
เห็นไหมน่ะ
โทรศัพท์เพื่อนเนี่ย
เอาเบอร์โทรพะแน่
โอ้ย
เดี๋ยวเพิ่นได้มาเจอกันอีกวันน่ะ
เออ
นั่นแหละแม่นแหละ
เพื่อบันทึกเบอร์โทรไปถามมาโหลด
อันนี้กุมารเพชร
อืมค่ะค่ะกุมารเพชร โอ้บัด
มาถึงห้องเจ้าเจ้าย่างไปที่แรกว่าแม่นเจ็บป้อนบ่คือผู้งาม
อ๋อ
คนนี้เหรอยูทูบเบอร์น่ะ
<laughs> ค่ะ
ตามันคือผู้งามแต่ป่วยรวย
อันนี้พรพารวยจ้ะปู่พรพารวยพรพารวย
เศรษฐี
แต่สาธุ
เรามักไปน้ำวัดน้ำมา
อืม
บ้านเพื่อนอยู่ใส่
เบอร์ได้
อยู่ ลานธรรมตอนนี้ทำลานธรรมอุปถากแม่ชีอยู่
ของคุณได้ไหม 582
582
คนที่ใส่
มันมี8ตัวเด้
อืมค่ะ
582 899
เดี๋ยวใจเย็นจ้ะ582
899 46
พี่สาวก็ไปทำชิ้นเหรียญอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์
ผู้วง
โทรหา
โทรมึงดู
โทรได้ยิบอก
ได้ใส่รหัส
ใส่รหัสอยู่บ่
บ่ได้ใส่รหัสคันถ้าเป็นลาวบ่ได้ใส่รหัส
แต่ขาข้ามไปฟังนั่นเด้ค่ะค่ะ
บ่ได้ใส่00ตัวพุ่นมามันได้ใส่00เลยตัว
ติดบ่
เข้าปะ
บ่
บ่ติด
อ้าวคือเป็นอะไร
เอาคือบ่ได้
เอา เอามาอีกจักรอบดูเอามาเบอร์จักรอบดู
582
ค่ะ
582
899
ค่ะ
46
จ้ะแม่หยังแม่
แม่ผู้วง
แม่พวง
ภูวงจ้ะ
เจ้า
งานบ่ได้กินอยู่เด้
582 8ต้องแม่ละถึกละ
อืม
มันใส่รหัส00ข้างหน้า
มันปักที่มันบอกว่า จะไปกราบพระธาตุเลยยุใส
ศูนย์ข้างหน้าศูนย์ข้างหน้า
มันถามมานะ
02ตัวข้างหน้าเนาะ
อ้ำก็เลยบอกว่าอีน้อยมึงเดินไปมึงย่างไปเนี่ยมันอยู่ข้างซ้ายมือเด้อ
02 ตัว
มันเข้าไปในขนาด
ได้บ่เข้าบ่
ไอ้ที่ห้องกากๆยำๆนี่ผู้ใดวะเคยได้ยินบ่อันแม่ทุกอย่าง
พรรษาน่ะ
ค่ะปู่
ไปเลยอำเภอปะคาดจังหวัดบึงกาฬบ้านปากคาด
เอาไปก่อนไม่ได้เหรอปู่
ได้คือกันแล้วแต่สิไป
ไปก่อนไม่ได้ไงต้องไปดูบั้งไฟไง
เหรอ
เข้าบ่
อ๋ออยากไปหาปู่ก่อนอะไรเงี้ยได้ไหม
โทรติดบ่
แล้วแต่
โอ้ยไม่ต้องไปดอก
เอาคือโทรบ่ได้
ทำไมปู่
ไม่ไปเจ้าก็รวยได้ล่ะ
โอ้ยสา
เจ้ารวยไปเลย
สาธุสาธุ เออ ก็อยากไปกราบปู่ไปที่สำนักไปอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
ปู่ไม่ใช่คนรวย
อ๋อ
ปู่คนจน
ผู้แบบอยู่แบบสัมปทานได้
อยู่แบบ
เอาแม่มเอาจดไว้เอา
อาสมอยู่ในลึกๆคนมีแต่น้ำโคลนตม
เออเออจดไว้เอา
นี่แหละนี่แหละที่ชอบไม่พรก็ไม่ได้ชอบ
ลาเด้อบสุขูสุ
จ้าจ้า
ค่ะ
คน
โชคดี
จ้าจ้า
โชค
โชคดี
สาธุสา
สบายดีเด้ออีน้อยเด้อแข็งแรง
สบายดีเด้อสบายดี
ค่ะมื้ออื่นได้ตัวใดอย่าลืมโทรหาพร Pharluay ได้เด้อ
แข็งแรง ให้ห้างเด้อน้อยเด้อ
แม่ Pharluay เบอร์โทรอยู่ในหน้าคลิปทุกเบอร์มีเด้อ
เจ้าเจ้า
ใน YouTube เด้อ Pharluay
Pharluay
ใน YouTube
คุณน้อยติดตามพระอาจารย์ตลอด
ค่ะ
อยู่ลาวเจ้าเจ้า
ค่ะพรมาเฮ็ดข่าวพระอาจารย์ ใส่ YouTube เบิ่งให้ดูติดตามบ่ใส่ YouTube
มันบ่
ค่ะ
มันบ่โอ้มาแมนที่หนึ่งบนเนาะ46ล่างมันบ่ปู
46 ลางปู46ลาง
เมื่องวดเมื่อกี้เนี่ยมันเข้าเต็มๆเลย
ค่ะ
ไงคนที่ได้น่ะ
ค่ะ
บอกว่ามาด้วยกันนะคนเดียวมันจะรวยป่ะ
อ๋อ
รวยจริงๆ
แล้วอย่างลูกนี่จะมีโอกาสรวยไหมแม่
รวย
ใช่ไหม
ถ้าปู่ว่ารวยต้องรวยลูก
อ๋อจ้ะ
ถ้าไม่รวยมันเป็นไปไม่ได้
บอกอืม
แต่เงิน YouTube เก่าใส่บ่เบิดดอกอีน้อย
ค่ะ สาธุ
ถามได้เจ้ถามได้แล้ว
ค่ะ
ถามเรื่องในลึกแน่ๆ
อ่า
ถามได้ก็ถาม
ก็ได้
อ่า
ได้
ออกพรรษานี่ลูกสิปั้นพญานาคปู่ศรีสุโธเก้าเศียรนี่มีเปอร์เซ็นต์สำเร็จบ่ค่ะปู่
มันอันนั้นมันเอ้าขอบใจ
นาคาธิบดีศรีสุโธนาโคนคราชเจ้าปู่ค่อม อามอมรินนาคานคราชนักปราชญ์เมืองบาดาลว่ายูทูบเบอร์
Pharluay
Pharluay เขาจะสร้างองค์ปู่องค์ย่าน่ะได้ไหม
ค่ะ
ใบคู่หมู่อำเภอชิสุวา
ผู้ท้าเป็นว่าพี่ แล้วจังสิไปกลับมา
เยินช่วยฟนโดเซน
เดี๋ยวหน้ามาใหม่
เตือนเตือนกันในหนักฟูกวนอย่าชิวะ
อืม
ดันที่นั่นก็ ลูกต้องทำบายสีเก้าซัน
ใบสีเก้าชั้น
แล้วก็มี แล้วก็มี บายสีเก้าซันแล้วก็เขาเรียกบายสีอะไรนะโอเลเฟสไม่ใช่
ปากชาม
บายสีมันเป็นขันครูน่ะ
เทพบ่ใบที่เทพ ใบสีเทพ
มันเป็นขันครู
ขันเทพขันพรหมไหมปู่
ขันเทพขันคมแล้วมันมีธรรมจักรดูฟุ้นฟุ้นไออันเดยูปูมา
ไม่ทำมาจากเทพ
อืม
ได้เส้น
อืม
ดูโปรตุเกสานเดียวว่า
อืมอืม ทำมาจากด้วย
แล้วก็มันเป็นธรรมจักรแล้วก็มีใบสีหลัก
อืมใบสีหลัก
หลักหน้าเกี้ยวไง
อ๋อ
อาผู้โบด้วยซึ่งกระมัดไปองค์กระมัดบูชนะเรียกคุณอันพวกนกกระดา
หมดงบหลายเราเจ๊ จัดไปโมทนาบุญนะ
ดานเดียวนั่นแล้ว ปู่ศรีสุโธ เจ้าจะสร้างองค์เดียวเหรอลูก
อ่า
ทำไมไม่เอาองค์ปู่ย่าองค์ย่าด้วย
แต่ใจนะ
ถ้ามีองค์ปู่ศรีสุโธแล้วก็มีย่าศรีปทุมมาเด็
แต่จะเอาปู่มุจลินนะปู่
เป็นผู้โดยสารบา เกินเช่น
จะเอาองค์ปู่ก่อน
โทก็มีอันนา ถ้ามีปู่ศรีสุโธต้องมีย่าศรีปทุมมา
อืม
เคียงข้างกันเลย
ค่ะ กะว่าจะเอาองค์ปู่ให้เสร็จก่อนย่าค่อยตามมา
ลูกจะทำอะไรลูกต้องเป็นผลสำเร็จ
<laughs> นะ อืม ใช่ไหม บายศรีนี่เราจะทำก่อนตอนขอสร้างใช่ไหม
บวงสรวงตัว
บวงสรวงก่อน
บวงสรวง
บวงสรวงก่อนขอสร้าง
บวงสรวงขอสร้าง
ค่ะ
ให้มันเป็นบายสีเก้าชั้นสูง
ค่ะ
และบายสีไม่ใช่บายสีธรรมดานะมีนาคด้วยนะ
ค่ะ
มีนาคแล้วก็มีพุ่ม
ค่ะ
มีอินแล้วก็มีพุ่ม
ค่ะ
มีวุเทวดาขึ้นไปจนฮอดเก้าเศียรปากซ้ำสี่ทิศแล้วก็บายสีหลักปูพญานาคสี่ทิศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีธรรมจักรพร้อมมีขันคู่
ค่ะ
เจ้านับถืออิหยังก็ได้อันนั้นเจ้าบ่ได้แต่เดือนกับดาว
ค่ะ ค่ะ
มันเอาลงมาบ่ได้
ค่ะสาธุค่ะ
แต่ว่ามีผู้ขัดข้อเจ้า
มันบ่
บ่รู้ผู้ใดที่
มีผู้ขัดคอ
มันบ่ค่ะ
เดี๋ยวเขาสิฮู้ดอก
อืม
มีผู้ขัดคอจะข้อขัดแล้วก็แล้วกันคันข้อขัดแล้วมัน
ค่ะ
อีแองแมงนะเนาะไปคันมันขัดข้อซื่อๆมันบ่เป็นหยังคันข้อขัดแล้วมันแองแมง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเราสิผ่านอุปสรรคไปได้ยินบ่ค่ะปู่
ผ่านที่ลูก
ค่ะ
จุดธูป36ดอกเลยเวลาเจ้าไปบวงสรวงน่ะ
ค่ะ
16ดอกตอนแรกถ้าจะเรียกหาทหารเอกปู่ศรีสุโธต้อง7ดอก
ค่ะ
7ดอกเพราะว่าปู่นี่ใช้ของแดงดิ
ค่ะ
ธูปแดงดอกไม้แดงเทียนแดง
ค่ะ
7ดอกเบิกทาง7ดอกแล้วก็จุดธูป16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลแล้วลูกก็อธิษฐานจิตนะ
ค่ะ
ตอนวันเพ็ญ ต้องบวงสรวงวันเพ็ญนะ
ค่ะบวงสรวงวันเพ็ญ
อย่างเดือน 9นี่
อืม
ขึ้น15ค่ำนี่บวงสรวง
ค่ะ
มันต้องจุด36ดอก
อืม
เวลาเท่าไหร่
อืม
เวลาเท่าไหร่ไม่จำกัดปู่
อืม
ตะวันตกดินเราเริ่มเลย
อืมค่ะ
เรื่องแต่ผู้ใดสิว่ายังกระซังเรื่องขี่ม้าได้ไม่เจ๊กเฮ็ดออกไปเลยบ่ต้องสนกระโบกฟันปู
อืม ค่ะ
ใส่เสีย
อืม เอาสาธุเนาะปู่เนาะ
มันผ่านนะลูกมันผ่าน
ค่ะ
แต่จะมีคนขัดคอ
อ้าวผู้ใด FC แฟนช่องได้เบิ่งผู้ใดสิมาเป็นเจ้าภาพก็มาเด้อบ่เกิน25,000ค่ะเฉพาะบายศรีเด้อค่ะ
แต่มันหลายเด้ลูกมันหลายนะไม่แม่จะ25,000เงินมาบริจาคจะทำองค์ปู่พญานาคแต่70,000 เป็นว่าสิ700,000ผม
ค่ะ ค่ะ สาธุ
มันถึงน้อยเลย
ค่ะ
มันเหมือนอยู่ริมทุ่งนาไหมลูก
ถูกต้องค่ะ
ดูแล้วมันเหมือนโอโฟนีสนาโรเดปิกันต่อเอาอยู่แค่ไม่เต้ย
อืม อืม
ตามเปิ้นโดโจเจริญแดงลามทานดาว
แม่นค่ะ
มันเหมือนอยู่ริมทุ่งนา
ค่ะอยู่ปลายนาเลยล่ะปู่
องค์ปู่นี่พังอาดเลย
ค่ะ
สีเขียวมรกตเหลืองเขียวแดง
มีแหล่งน้ำบ่อยู่ใกล้
ฮะ
แหล่งน้ำมีไหม
สุดยอดเลยหนองใหญ่หนองน้อยแม่นหมดโพนพิสัยพู้โพนพิสัย
เพิ่นอยู่ใส่ โอ้ยพ้นวิสัยมันขี่รถบ่พอ20
อยู่
นาที
<laughs>
ดีสวยรวยเท่
สาธุ
ฟันธง
ค่ะสาธุสาธุ